สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับคลิปวันนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับระบบแพ้ธาตุนะครับ ซึ่งผมก็ได้สัญญาไว้กับ เพื่อนๆที่ติดตามผมไว้นะครับ ว่าถ้าเกิดผมว่างเนี่ย ผมจะทำคลิป เกี่ยวกับเรื่องระบบแพ้ธาตุให้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ว่างแล้วนะฮะก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับระบบแพ้ธาตุนะครับ ก็จะมีข้อดีตรงที่ว่า เวลาเราเจอบอสที่ป้องกันการโจมตีระยะใกล้เนี่ย เราสามารถให้ตัวละครที่เป็นการโจมตีระยะใกล้เนี่ยไปสู้ได้นะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูตรงนั้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวธาตุของ monster กันก่อนนะฮะ สำหรับ monster เนี่ยตรงนี้จะเป็นการบอกนะครับว่า monster ตัวนี้เนี่ยแพ้ธาตุอะไรดูดธาตุอะไรแล้วก็ป้องกันธาตุอะไรนะฮะ ถ้าเป็นเครื่องหมายลงแบบนี้เนี่ย คือบอสตัวนี้เนี่ยแพ้ธาตุน้ำแข็ง ถ้าเป็นเครื่องหมายขึ้น แปลว่าบอสตัวนี้ป้องกันธาตุน้ำแข็ง สามารถตีเข้าได้แต่ว่า damage จะน้อยนะฮะ ถ้าเกิดเป็นเครื่องหมายบวกเนี่ยคือบอสตัวนี้ดูดธาตุน้ำแข็งนะครับขออภัยดูดธาตุสายฟ้า ถ้าเกิดเราเอาตัวละครที่มีธาตุสายฟ้ามาโจมตีเนี่ยจะเป็นการเติม wave ให้กับบอสตัวนี้นะฮะ ซึ่งก็ไม่มีใครอื่นง่ายๆเลยนะครับ Lightning นี่ก็ได้เบียทิกก็ได้นะครับ เพราะว่าเบียทิกก็ skill 2เป็นการโจมตีธาตุสายฟ้านะฮะ เดี๋ยวจะกด skill 2โจมตีเป็นธาตุสายฟ้าให้ดูนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าตัวไหนเนี่ยโจมตีเป็นธาตุอะไรก็จิ้มที่ skill ค้างจะมีรูปสายฟ้าตรงนี้อยู่นะฮะ ก็จะเป็นการดูดแบบนี้นะครับ เป็นการเติม wave ให้กับ monster ถ้าตัวละครตัวไหนมีแปะแพ้ธาตุสายฟ้าเนี่ย จากเครื่องหมาย ที่เป็นบวกอันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องหมายกากบาทนะครับ นั่นหมายความว่า ต่อให้เราแปะแพ้ธาตุสายฟ้าแล้วเนี่ย แล้วให้ตัว เบียทิกเนี่ยโจมตีใหม่ ก็จะไม่สามารถทำ wave damage ได้นะครับ จะ wave damage จะเป็น0ทุกฮิตนะฮะ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดตัวละครตัวไหน ที่ไปสู้กับบอสตัวไหนแล้วตัวนั้นเนี่ย เป็นการดูดธาตุเราไม่ควรที่จะเอาตัวละครที่แพ้ทางกันไปสู้นะฮะ ยกเว้นแต่ว่า2ตัวข้างๆเนี่ยเป็นตัวเติม wave ให้กับเบียทิกแล้วให้เบียทิกโจมตีเลือดอย่างเดียว อันนั้นก็เป็นเทคนิคขั้นสูงอีกเทคนิคหนึ่งนะฮะก็ เอาไว้ค่อยไปศึกษากันเองอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เอาเบื้องต้นไปก่อนนะฮะ เมื่อกี้เราก็ดูกันถึง การดูดธาตุไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู บอสที่ป้องกันการโจมตีระยะไกลกันดีกว่านะฮะ ด่านที่ง่ายที่สุดก็ด่านอมิตานะครับ เพราะว่าบอสด่านนี้เนี่ยป้องกันการโจมตีกายภาพระยะไกล ทีนี้เราก็ต้องเอาตัวที่แปะแพ้ธาตุแล้วก็ buff ตีธาตุได้ไปนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ อ๋อ สำหรับตัวละครตัวไหนเนี่ยที่เราอยากรู้ว่ามีธาตุอะไรให้เราดูที่ตัวละครนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็จิ้มที่ skill ค้างนะครับ มันก็จะมีรูปธาตุตรงนี้บอกนะฮะ แบบนี้นะครับ มันก็จะบอกว่า ตัวม็อกเนี่ยโจมตีเป็นธาตุอะไรแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดตัวไหนเนี่ย การโจมตีแบบไม่มีธาตุก็จะไม่มีรูปธาตุตรงนี้ฮะ มีแต่รายละเอียดบอกอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือการโจมตีที่ไม่มีธาตุนะครับ สำหรับม็อกเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้นะฮะ คือโจมตีกายภาพระยะไกลที่มีธาตุน้ำตรงนี้นะฮะ เราดูตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการโจมตีที่มีธาตุไม่จำเป็นจะต้องเป็นเวทมนต์อย่างเดียวนะครับ การโจมตีกายภาพระยะใกล้ระยะไกลก็สามารถมีธาตุได้ถ้าเราจิ้มดู สำหรับ ที่ผมเอาตัวลิเดียมาเนี่ยเป็นเพราะว่า skill 2ของลิเดียเนี่ยแปะแพ้ธาตุน้ำกับ buff ตีธาตุน้ำให้กับปาร์ตี้พอดีนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูถึง damage ปกติกันก่อนนะฮะ เห็นไหมครับว่า damage แค่100กว่าถึง300กว่าเองนะครับสำหรับการโจมตีติด critical ทีนี้เราก็จะให้ลิเดียเนี่ย buff ตีธาตุกับแปะแพ้ธาตุให้ monster นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาดู damage กันนะครับ ก็ตีเข้าปกตินะครับสำหรับ ตัวตีกายภาพระยะไกลนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะบอกว่า enchant ธาตุน้ำให้กับปาร์ตี้นะครับนี่นะฮะ สำหรับตัว monster ก็จะมีแปะแพ้ธาตุตรงนี้นะครับ ก็จะบอกว่าตอนนี้เนี่ย monster ตัวนี้เนี่ยแพ้ธาตุน้ำนะฮะ แล้วถ้าเรามาดูตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับว่า ป้องกันการโจมตีระยะไกลยังอยู่ แต่ว่า ตัวละครเนี่ยยังสามารถโจมตีได้แรงขึ้นเพราะว่ามีการแปะแพ้ธาตุน้ำแล้วก็ buff โจมตีธาตุน้ำให้กับเพื่อนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเรียนรู้ระบบเรื่องการแปะแพ้ธาตุกับ buff ตีธาตุน้ำเบื้องต้นก่อนนะฮะ อันนี้คือในหมวดหมู่ของ buff ตีธาตุน้ำที่อยู่บนหัวตรงนี้นะครับ ถัดมาเราจะมาดูกันที่ เรียกว่าเป็นSpecial Buff กันนะฮะ เดี๋ยวเราไปที่ด่าน Summon บาฮามุดดีกว่านะฮะ เพราะว่า ตัวบาฮามุดเนี่ยแพ้การตีธาตุแสง เดบอลอสก็ได้นะครับ เดบอลอสก็น่าจะแพ้แสงเหมือนกัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแปะแพ้แสงให้มันได้ เราก็มาดูที่ตัวคุจากันก่อนดีกว่านะฮะ สำหรับตัวคุจา สำหรับคูจาเนี่ยจะมี skill แปะแพ้ธาตุแสง ด้วย skill 1 แล้วก็ skill EX ส่วน skill LD เนี่ยจะเป็น Special Buff ที่ ไม่ใช่ buff บนหัวตรงนี้นะครับ แต่ว่าจะเหนือขึ้น buff ไปอีกอันหนึ่งนะฮะ อันดับแรกเราต้องแปะแพ้ธาตุแสงให้กับตัวบอสก่อน เนื่องจากบอสตัวนี้เนี่ยไม่ได้แพ้ธาตุอะไรไม่ได้แพ้ทางอะไรเนี่ย damage ก็จะเต็มๆหน่อยนะฮะ ทีนี้เราก็ใช้ skill LD เพื่อที่จะเอา buff มันจะมีตัวคำว่า weak ตรงนี้นะครับ คือโจมตีแรงขึ้นนะครับ หลังจากที่เรา แปะแพ้ธาตุแสงตรงนี้ไปแล้วนะฮะ นี่นะครับ แพ้ธาตุแสงก็จะมีรูปธาตุแสงอยู่ สำหรับ Special Buff เนี่ยก็คืออันนี้ครับที่มีเลข12 นะครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้เพื่อนเนี่ยโจมตีเป็นธาตุแสงนะฮะ เห็นไหมครับว่าพอโจมตีเสร็จจะมีคำว่า weak ข้างบนตรงนี้นะครับ ก็แปลว่าตัวละคร2ตัวนี้เนี่ยโจมตีเป็นธาตุแสงแล้ว แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Special Buff นะฮะ มีการ buff โจมตีธาตุอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือ buff จาก skill 65 นะครับ ผมนึกออกแล้วกลับไปที่ด่านหอยทากเหมือนเดิมสำหรับ buff skill 65 ง่ายสุด เรามาดูกันที่หัวหอมตัวนี้นะครับ การ buff ธาตุแบบสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวต้องดัน turn บอสไปก่อนนะครับ ทีนี้เราก็ ให้หัวหอมเนี่ย buff ธาตุน้ำแข็งนะครับ ผมจำบอสผิดตัว สำหรับ การ buff น้ำแข็งเนี่ยจากกด skill 65เนี่ยก็คือตรงนี้นะฮะมันก็จะบอกว่า ทำให้ปาร์ตี้เนี่ยโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับแล้วก็จะมีรูปน้ำแข็งอยู่ กดเลยนะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น skill นี้นะที่ แปะแพ้ธาตุน้ำแข็ง ใช่นะฮะ ตอนนี้บอสก็โดนแปะแพ้ธาตุน้ำแข็งแล้วนะครับ แล้วก็ตัวหัวหอมเนี่ย buff ตีธาตุน้ำแข็งให้เพื่อนตรงนี้เนี่ย4 turn นะครับตราบใดที่หัวหอมยังไม่ได้ turn และตัวเลขตรงนี้ไม่หมดเนี่ย เพื่อนทั้ง2ตัวเนี่ยก็จะโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งตลอดนะครับ แบบนี้นะฮะจากตอนแรกที่ตีไม่เข้าตอนนี้ก็ตีเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือการ buff ตีธาตุโดยการกด skill 65นะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูกันนะครับว่า ตัวละครตัวไหนเนี่ยมีโจมตีเป็นธาตุไหนบ้างแล้วก็ มี buff ตีธาตุไหม ก่อนที่ผมจะเข้าในส่วนนี้เนี่ยผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมด้นสดล้วนๆนะครับไม่มีการเขียนข้อมูลอะไรล่วงหน้าเลยนะครับ ถ้ามีจุดไหนที่ผมบอกผิดหรือว่าผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะฮะสำหรับตัวแรก ตัวแรกหนูเล็มก็น่าจะไม่มีนะผมจำไม่ผิด สำหรับวีวีโจมตีเป็นธาตุไฟนะครับแล้วก็ skill LD ของเขาเนี่ย ก็โจมตีเป็นธาตุมืดตรงนี้ด้วยนะครับดูได้เลยฮะ การโจมตีไม่ใช่ว่าจะมีแค่ธาตุเดียวเสมอไปนะฮะ มันสามารถมี2ธาตุในอันเดียวได้เดี๋ยวถ้าเจอป้าชานตัวเนี่ย จะตกใจยิ่งกว่านี้นะครับโจมตี4ธาตุในอันเดียว อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่นะฮะ อ๋อถ้าจำไม่ผิดผมรู้สึกว่า skill 65ของ วีวีเนี่ยจะ buff ตีไฟให้กับปาร์ตี้นะ พี่แสงไม่มีธาตุนะครับ ลุงซัดไม่มีธาตุนะครับ ทีฟาไม่มีธาตุ คราวไม่มีธาตุ โฮปไม่มีธาตุนะครับ เพื่อความชัวร์ โอเคไม่มีธาตุ โอเคไม่มีธาตุครับผมสำหรับโฮป ยัตโทล่ามีธาตุดินนะครับโจมตีเป็นธาตุดินอันนี้นะครับ นอกนั้นไม่มีแล้ว สคอไม่มีธาตุนะครับ ซีดานก็ไม่มีธาตุนะครับ เซซิลดาร์กไนท์โจมตีเป็นธาตุมืดนะครับ นี่นะครับมีรูปธาตุมืดนะครับ นี่นะฮะ แต่ว่าไม่มี buff ตีธาตุมืดนะครับสำหรับเซซิลดาร์กไนท์ อีด้าไม่มีธาตุครับผม สำหรับวานเนี่ยการโจมตีเขาจะมีธาตุอยู่นะครับก็คือธาตุลมนะครับเป็น damage ชุดแรกแล้วก็ damage ชุดที่2เนี่ยเป็นธาตุแสงนะครับสำหรับ skill 2ส่วน skill 1โจมตีเป็นธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำแข็งนะครับขออภัยด้วยนี่ฮะธาตุน้ำแข็ง แต่ว่าตัววานเนี่ยไม่มี buff ตีธาตุนะครับ ยูฟี่ ไม่มีธาตุครับ ยูน่าไม่มีธาตุครับ คิงไม่มีธาตุครับ เอสน่าจะเป็นสายฟ้า ฮะเอสสายฟ้าไม่มี buff ตีธาตุนะครับ การกดอย่างนี้มันน่าจะดูเสียเวลาก็ตัวไหนที่ไม่มีธาตุหรือว่ามีธาตุ ผมจะบอกแค่มีธาตุนะฮะแล้วก็ บอกแค่ มีตีธาตุแต่ไม่มี buff ตีธาตุน่าจะง่ายกว่า สำหรับบัชเนี่ยเดี๋ยวพอได้อาวุธ Burst กับ LD เนี่ย จะมี aura buff เป็นการโจมตีธาตุลมกับแปะแพ้ธาตุลมนะครับโดยที่มันจะไม่แสดงอะไรเลยนะฮะแต่ว่า ผลของอาวุธ Burst เนี่ย มันจะทำงานอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดผมกด อาวุธ Burst ของบัตได้เนี่ยผมจะมาทำรีวิวรายละเอียดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ พะโลไม่มีธาตุนะครับ ทีน่าไม่มีธาตุนะครับ damage เวทที่ไม่มีธาตุ ลุงหยางก็ไม่มีธาตุเช่นกันฮะ สำหรับหัวหอมก็จะเป็นธาตุน้ำแข็งแล้วก็ buff ตีธาตุน้ำแข็งจาก skill 65นะครับ ฟิเลียนไม่มีธาตุนะครับ ลากูน่าไม่มีธาตุครับ ลุงสไตเนอร์ก็ มีการโจมตีธาตุไฟนะครับ เดี๋ยวผมดูตรงนี้ก่อนฮะ อ๋อไม่มี buff ตีธาตุนะครับมีแค่การโจมตีธาตุไฟอย่างเดียว ชาโดไม่มีธาตุครับ วานิลลาไม่มีธาตุฮะ เซสเซอร์มีธาตุน้ำแข็งจาก skill 1แต่ว่าไม่มี buff ตีธาตุให้เพื่อนนะครับ วักกะไม่มีธาตุนะครับ ปู่กาลัฟก็ไม่มีธาตุครับผม นี่นะครับป้าชานโตโตะเป็นตัวเดียวที่ skill LD เนี่ยสามารถ แปะแพ้ธาตุให้กับ monster ได้4ธาตุนะครับแต่ผมจำไม่ได้ว่าธาตุอะไรบ้างครับ สำหรับตัวป้าชานเนี่ยมีแต่แปะแพ้ธาตุอย่างเดียวนะไม่มี buff ตีธาตุนะครับ บันเทียไม่มีธาตุนะครับ เอโกะจะมีแปะแพ้ธาตุสายแพ้ธาตุแสงนะครับแล้วก็ skill 6 5ไม่มี buff ตีธาตุนะครับมีแต่แปะแพ้แสงอย่างเดียว ทีดัตไม่มีธาตุนะครับ เลเล่ก็ไม่มีธาตุครับผม เซลไม่มีธาตุครับ วินเซนต์จะมีแปะแพ้ธาตุธาตุไฟจาก skill 1นะครับ แล้วก็แปะแพ้ธาตุสายฟ้าจาก skill 2แล้วก็ตัว skill 1เนี่ยโจมตีเป็นธาตุไฟ skill 2โจมตีเป็นธาตุสายฟ้านะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่มีแปะแพ้ธาตุนะครับคือชงเองกินเองนะฮะ สำหรับพริสผมไม่แน่ใจว่าเป็นธาตุอะไรนะฮะเพราะว่า command ของพริสเนี่ยมี2แบบนะครับพอกด skill หนึ่งครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน command เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วตรงนั้นจะมีธาตุ เอาไว้เดี๋ยวพริสได้อาวุธ LD เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ฟาริสมีการโจมตีเป็นธาตุน้ำจาก skill 1นะครับแต่ว่าไม่มี buff ตีธาตุ แรมซ่าไม่มีธาตุครับ สำหรับเอสก็ไม่มีธาตุนะฮะ ซีมัวก็ไม่มีธาตุ ซาบินมีโจมตีเป็น ธาตุแสงนะครับ คุรุรุก็ โจมตีเป็นธาตุสายฟ้ากับแปะแพ้ธาตุสายฟ้านะครับแล้วก็มี buff ตีสายฟ้านะครับ ลุงไคเอ็นไม่มีธาตุนะครับ ปาปาริโมมี skill 1เป็นธาตุไฟนะครับอันนี้นะฮะแล้วก็ skill 2เป็นธาตุน้ำแข็ง ไม่มีแปะแพ้ธาตุนะฮะ ไลนิ่งแปะแพ้ธาตุสายฟ้าโจมตีเป็นธาตุสายฟ้าแต่ว่า ไม่ได้มี buff ตีสายฟ้าให้เพื่อนนะครับกินเองชงเองอีกแล้ว ทานเคสก็ไม่มีนะฮะสโนไม่แน่ใจสโนเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าตัวละครตัวไหนเนี่ย โจมตีแล้วเป็นธาตุอะไรก็ดูตรงนี้เอานะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดให้บอกทุกตัวเนี่ยคลิปมันจะยืดมากงั้นเดี๋ยวผมจะขอ เลื่อนไปเร็วๆเป็นตัวที่มี buff ตีธาตุให้เพื่อนดีกว่านะครับมันจะได้ง่ายต่อการ มันง่ายต่อการรู้นะครับว่าเจาะจงเลยว่าตัวไหนเนี่ย buff ตีให้ได้นะฮะ เมื่อกี้เราดูถึงสโนว์แล้วนะครับ สำหรับเออร์ไว้นะครับก็จะมีแปะแพ้ธาตุ ไม่ใช่แปะแพ้ธาตุครับแปะแพ้ตีไกลให้กับเพื่อนนะครับถ้าเกิดตัวละครตัวไหนเนี่ยเป็นตัวละครประเภทโจมตีระยะไกล โจมตีกายภาพระยะไกลเนี่ยสามารถไปกับเออร์ไว้ได้นะครับสำหรับเออร์ไว้ รอ rework พร้อมกับ LD นะครับ แล้วก็ตัว องค์หญิงกาเน็ตนะครับองค์หญิงกาเน็ตก็จะมีแปะแพ้ธาตุน้ำกับธาตุสายฟ้านะครับแล้วก็ buff ตีธาตุน้ำกับธาตุสายฟ้าในอันเดียวกันนะครับ แล้วก็เซเลสนะครับ แปะแพ้ธาตุน้ำแข็งแล้วก็ buff โจมตีธาตุน้ำแข็งให้กับเพื่อนนะครับ แล้วก็คูจานะครับแปะแพ้ธาตุแสงแล้วก็ buff ตีธาตุแสงให้เพื่อนนะครับ สำหรับพารอมเนี่ยพารอมจะโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งอย่างเดียวนะครับ ไม่มี buff ตีธาตุนะครับ พอดีตัวนี้ผมไม่ชัวร์ก็เลยกดเข้ามาดูนะครับ ไลจินถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแปะแพ้สายฟ้าแล้วก็ buff ตีสายฟ้าให้กับเพื่อนนะ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ สำหรับไลจินเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ชัวร์ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ใช้นานแล้วนะ สำหรับฟูจินเนี่ยแปะแพ้ธาตุลมนะครับ แล้วก็ buff ตีธาตุลมให้กับเพื่อนนะฮะ ซึ่งเดี๋ยว เดือนหน้าหรือไม่ก็อีก2เดือนเนี่ยตัวฟูจินก็จะมาแล้วนะฮะอาวุธ LD แล้วก็ลีเดียนะครับแปะแพ้ธาตุน้ำแล้วก็ buff ตีธาตุน้ำให้เพื่อนนะครับ พอทำแบบนี้แล้วจะโอเคกว่าที่จะมานั่งไล่บอกทีละตัวนะฮะสำหรับลุงเจ๊กก็ โจมตีเป็นธาตุไฟนะครับไม่มี buff ตี แล้วก็เบรทิกนะฮะโจมตีเป็นธาตุสายฟ้าแล้วก็แปะแพ้สายฟ้านะครับกินเองชงเองอีกแล้ว แล้วก็จะมี เลออนนะฮะแปะแพ้ธาตุมืดแล้วก็โจมตีเป็นธาตุมืดนะครับกินเองชงเองเหมือนกัน แล้วก็มีเซซิลพาราดินนะครับแปะแพ้ธาตุแสงแล้วก็ buff ตีธาตุแสงให้เพื่อนด้วย skill 65นะครับ แล้วก็แม่นางลูรูนะครับ500 ซีซี แปะแพ้ธาตุไฟจาก skill 1แล้วก็ buff ตีธาตุไฟให้เพื่อนจาก skill 2นะครับ สำหรับคู่แฝดเนี่ยโจมตีเป็นทั้งหมด4ธาตุเลยนะครับ skill ละ2ธาตุนะครับ skill 1เนี่ยจะเป็นธาตุสายฟ้ากับธาตุดินนะครับแล้วก็ skill 2จะเป็นธาตุน้ำแข็งกับธาตุน้ำนะครับ ไม่มี buff ตีธาตุให้เพื่อนนะครับโจมตีเป็นธาตุของตัวเองเท่านั้น สำหรับโนเอลก็โจมตีเป็นธาตุลมจาก skill 1นะครับไม่มี buff ตีธาตุ แล้วก็พ่อครัวของเรานะครับ แปะแพ้ธาตุไฟพร้อมกับ buff โจมตีธาตุไฟให้เพื่อนครับด้วย skill LD นะครับ แล้วก็เกานะครับแปะแพ้ธาตุดินแล้วก็ buff โจมตีธาตุดินด้วย skill LD กับ skill 65นะครับ สำหรับคำรานาดเนี่ย โจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับ ไม่มีแปะแพ้ธาตุให้เพื่อนนะครับ สำหรับบักเดตนะครับโยม แปะแพ้ธาตุสายฟ้านะครับแล้วก็ไม่มี buff ธาตุสายฟ้าให้เพื่อนนะครับกินเองชงเองอีกแล้ว แล้วก็คุราซาเมะนะครับ แปะแพ้ธาตุน้ำแข็ง แล้วก็โจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งกินเองชงเองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ซันเดย์นะครับสำหรับซันเดย์เนี่ยผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ สำหรับซันเดย์เนี่ย skill 1จะโจมตีเป็นธาตุไฟกับธาตุความมืดนะครับ ส่วน skill 2เนี่ยโจมตีเป็นธาตุดินกับธาตุความมืด ส่วน skill EX เนี่ยโจมตีเป็นธาตุดินกับธาตุความมืดนะครับ แล้วก็ skill LD ก็โจมตีเป็นธาตุดินกับธาตุความมืดเหมือนกันนะครับ ไม่มีการแปะแพ้ธาตุให้เพื่อนนะครับสำหรับซันเดย์นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นกายนะครับสำหรับกายเนี่ยแปะแพ้ธาตุดินแล้วก็ buff ตีธาตุดินให้กับเพื่อนด้วย skill LD นะครับ สำหรับ ซีโอดอร์ก็โจมตีเป็นธาตุแสง ไม่มี buff ตีธาตุแสงให้เพื่อนนะฮะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับน้องม็อกของเรา โจมตีเป็นธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ ไม่ได้ buff ตีธาตุน้ำให้เพื่อนนะฮะสำหรับม็อก ผมคิดว่าระบบแพ้ธาตุกับพวกป้องกันการโจมตีกายภาพระยะไกลระยะไกล ป้องกันการโจมตีเวท แล้วก็การแก้ทางเนี่ยก็น่าจะมีประมาณที่ผม แสดงให้ดูตอนต้นคลิปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้นะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมบอกไปครับว่า คลิป การ อธิบายเรื่องการแปะแพ้ธาตุเนี่ยผมไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะครับด้นสดล้วนๆนะฮะถ้ามีตรงไหนผิดพลาดเนี่ย ผมก็ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้ามีจุดไหนที่ผมบอกผิดเนี่ยเพื่อนๆก็ช่วยคอมเมนต์บอกสิ่งที่ถูกต้องด้วยนะครับ เพื่อนๆคนอื่นที่มาดูเนี่ยและดูคอมเมนต์เนี่ยจะได้รู้นะครับว่า ในคลิปนี้เนี่ยผมมีพูดผิดพลาดบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าตัวไหนที่ไม่ชัวร์ผมก็จะบอกไม่ชัวร์เหมือนกับตัวไลจินนะฮะก็ประมาณนั้นนะครับ เหนื่อยมาก <laughs> สำหรับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆเหมือนเดิมนะครับกดไลค์ผมนะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปเกี่ยวกับเรื่องระบบการแปะแพ้ธาตุเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ